จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอุปกรณ์ที่ช่วยให้ทำงานร่วมกันและปลอดภัยที่สุด คืออุปกรณ์ที่นักเรียนของคุณมีอยู่แล้วทำให้เป็นจริงได้ด้วย ChromeOS Flex นักเรียนและคุณครูต่างก็รัก Chromebook นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เป็นอุปกรณ์สำหรับการศึกษาที่ขายดีทั่วโลก ChromeOS Flex จะมาช่วยเปลี่ยน Mac และ PC เก่าๆ ให้ทำงานได้เร็ว ใช้งานง่าย และทรงพลังเหมือน Chromebook ให้ทั้งโรงเรียนได้เพลิดเพลินกับประสบการณ์การเรียนรู้ที่ใช้งานง่ายได้อย่างเท่าเทียม และลองจินตนาการว่าการจัดการอุปกรณ์ทั้งหมดในโรงเรียนนั้นง่ายดายเพียงแค่จับคู่อุปกรณ์กับ Chrome Education Upgrade คุณจะสามารถจัดการอุปกรณ์มากมายเหล่านั้น จากระยะไกลได้ผ่านคลาวด์เพียงแค่คลิกเดียว นอกจากนั้นยังปลดล็อกคุณสมบัติความปลอดภัยขั้นสูง และสอดส่องดูแลได้ผ่าน Google Admin Console ChromeOS Flex นั้นมอบประโยชน์จากการเป็น Cloud First Operating System ให้แก่อุปกรณ์ต่างๆ แบบไม่มีค่าใช้จ่าย การ upgrade ทำงานอัตโนมัติแบบเบื้องหลัง ไม่จำเป็นต้องมีแอนตี้ไวรัสใด ๆ อุปกรณ์เริ่มทำงานอย่างรวดเร็วและไม่ช้าลง การตั้งค่าส่วนบุคคลซิงค์ข้ามกันระหว่างอุปกรณ์ นักเรียนและคุณครูทำงานร่วมกันอย่างง่ายดายและยั่งยืน เปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในโรงเรียน ให้เป็นอุปกรณ์สมัยใหม่ที่จัดการได้ง่าย เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ เริ่มเลยตอนนี้กับ Chrome OS และ Chrome Education Upgrade